สวัสดีค่ะ พี่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูปลาอีกแล้วนะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะอ้าวตามไปเลยค่ะ อ้าววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ เรามารู้กันว่าภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นเป็นอย่างไรนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานหมายถึง ภาษาไทยที่ใช้พูด เขียน ติดต่อสื่อสารกันโดยทั่วไป เป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศต้องใช้ในการศึกษา ติดต่องานใช้ทางราชการ ส่วนภาษาถิ่นก็หมายถึง ภาษาที่ผู้สื่อสารภายในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง การเรียกของสิ่งเดียวกัน แต่ละท้องถิ่นมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน หรือใช้คำต่างกันไปเลยนะคะ ต่างกันไปเลย จึงต้องมีภาษาไทยมาตรฐาน เพื่อติดต่อสื่อสารความหมายได้ตรงกันทุกภาคนะคะ ภาษาถิ่นก็แบ่งตามลักษณะภูมิภาค นอกจากภาษาไทยมาตรฐาน แล้วได้แบ่งเป็นสามภาษาคือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือ และภาษาถิ่นใต้นะคะ อ่ะทีนี้ก็ให้เด็กๆดูตารางเปรียบเทียบการออกเสียงคำภาษาถิ่นบางคำนะคะ เช่น ภาษาไทยมาตรฐานเราเรียกช้างนะคะ ส่วนถิ่นเหนือเรียกเขาเรียกว่าจ้าง ภาษาอีสานเรียกสร้างอ่าคุณครูอาจจะออกเสียงไม่ไม่ไม่ถูกต้องนักนะคะอ่าคุณครูเป็นคนภาคกลาง คุณครูก็จะใช้ภาษาไทยมาตรฐานโดยส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปคำว่ารู้ ถ้าถิ่นเหนือ ฮู อีสานก็ฮูนะคะ ต่อไปเรือนนะคะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเฮือน อีสานก็เฮือนนะคะ ใช้เหมือนเหมือนกัน ต่อไปรองเท้า ภาษาถิ่นเหนือ เรียกเกิบ อีสานก็เรียกเกิบนะคะ อ่าทีนี้หนูไปดูเอ่อคำในถิ่นใต้บางคำใช้คำเดียวกับภาษาไทยมาตรฐาน แต่ออกเสียงสั้นลงเช่น ถนนเขาก็เรียกว่านน นน ตลาดก็ลาด จระเข้เขาก็เรียกเข้อ่าเรียกสั้นๆพยางค์เดียวนะคะ ตารางเปรียบเทียบคำที่มีความหมายเดียวกันนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานพูด ถ้าถิ่นเหนืออู้ อีสานว่าว ถิ่นใต้แรง แรงอ่า ต่อไปคำว่าดู ถ้าถิ่นเหนือก็บอกโพ อีสานเบิง ภาษาถิ่นใต้แล ต่อไปอร่อยภาษาภาคกลางหรือว่าไทยมาตรฐานนะคะ ถิ่นเหนือก็จะบอกลำ ลำแต้แต้นะ ส่วนอีสานก็บอกแซ่บนะ <laughs> นักเรียนคงได้ยินบ่อยใช่ไหมคะ ถิ่นใต้ก็ลอย อ่า ส่วนภาษาไทยมาตรฐานมะละกอ ถ้าเป็นถิ่นเหนือก็บอกว่าบักกล้วยเต้ถ้าอีสานก็บักฮุง นักเรียนเรียกประจำบักฮุง ถ้าถิ่นใต้ก็เรียกลอกอนะคะ เขาบอกว่าคำบางคำแต่ละท้องถิ่นมีชื่อเรียกต่างกัน เช่น ขนมจีนนะคะ ถ้าถิ่นเหนือเรียกว่าขนมเส้น อีสานเรียกข้าวปุ้น ถิ่นใต้เรียกกางเกงว่ากางเกง ไทยมาตรฐาน อ่ะ ภาษาไทยมาตรฐานเราเรียกว่ากางเกง แต่ถ้าเป็นถิ่นใต้บอกว่ากางเกง ส่วนภาษาถิ่นเหนือเรียกเตี่ยว ต่อไปคำว่าฉันนะคะ ถ้า ถิ่นเหนือเรียกว่าข้าเจ้า ถ้าภาษาอีสานเรียกตัวเองว่าค่อยนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าคำบางคำแต่ละท้องถิ่นมีความหมายต่างกัน เช่น โคม ภาษาไทยมาตรฐานหมายถึงเครื่องให้แสงสว่าง ซึ่งมีเครื่องบังลมหรือเครื่องบังคับแสงไฟ เช่น โคมไฟฟ้า ภาษาถิ่นใต้หมายถึงกะละมังนะคะ คำว่าโคมนี่ ต่อไปจ้อง ภาษาไทยมาตรฐานหมายถึงเพ่งหรือมองดู มุ่งมองดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นถิ่นเหนือหมายถึงร่มนะคะ จ้องนี่ ต่อไปแอว ภาษาถิ่นเหนือหมายถึงไปเที่ยว ไปเที่ยวเกี้ยวผู้หญิงเรียกว่าแอวสาว แต่ภาษาอีสานหมายถึงพูดคุยใช้กับหนุ่มสาวนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนไปฝึกอ่านคำที่ใช้ในท้องถิ่นต่างๆนะคะ นอกเวลาเดี๋ยวนักเรียนไปฝึกอ่านได้เลยนะคะลูก อ่า ต่อไปเด็กๆคะ เราไปทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย อ่า เขาบอกว่าข้าวยำกับแกงเหลืองนี่อร่อยจังหู้ เป็นภาษาถิ่นไหนคะ อ่า ถิ่นใต้นะคะ นักเรียนเขียนว่าใต้ ลอย แปลว่าอร่อยนะคะ อ่ะ คำไหนที่ครูออกเสียงไม่ไม่ชัดเจนขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปอันที่สองตำบักหุง เจ้านี้แซ่บหลายเด้อนะ ลงเด้อนี่นักเรียนทายได้เลยว่าเป็นถิ่นอีสานนะคะ แซ่บหลายก็แปลว่าอร่อยมากนะคะ ต่อไปข้าวซอยที่นี่ลำแต๊แต๊เจ้า คนเหนือใช่ไหมคะ อ่า ก็ภาษาถิ่นเหนือ ลำแต๊แต๊หมายถึงอร่อยจริงๆนะคะ อ่ะ ต่อไป เขาให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ไปเขียนลงในช่องว่าง โดยแยกตามภาษาถิ่นต่างๆนะคะ มีคำว่าเบิง จ้าง เรือน ลาด โคมไฟ ว่าว มะละกอ อู้คำเมือง แหลง บักฮุง หลอย แซบอ่าอย่างเช่นคำว่าเบิ่งนี่คือถิ่นไหนคะลูกอ่าถิ่นอีสานหนูก็ไปใส่ในถิ่นอีสาน จ้าง ถิ่นเหนือนะคะคำอื่นๆนักเรียนลองทดลองใส่ก่อนนะคะลูกว่าหนูทำถูกหรือไม่ อ่าต่อไปเขาก็บอกว่าให้นักเรียนนำคำ ในข้อที่สองที่นักเรียนเติมไปเมื่อกี้เนี้ยมาเติมในแบบฝึกหัดที่สามนี้นะคะป้าสุดาลงจากจุดๆไปสอยจุดๆมาทำส้มตำ ลงจากไหนคะลงจากเรือนไปสอยมะละกอนะคะข้อสอง หนานคำชาวเหนือ อู้คำเมืองเรียกเด็กๆที่มาเที่ยวว่ามาผ่อหรือว่ามาดูนะคะจ้าง ตัวจ้างน้อยตัวอ้วนๆหน้าฮักแต๊ๆนะคะเอาคำจากข้อเมื่อกี้มาใส่ข้อสามพี่บุญมาคนอีสานเรียกหนุ่มสาวที่เดินมาว่า มากินตำ ตำอีหยัง นักเรียนตำอะไรคะตำบักหุ่ง กับปิ้งไก่กันเด้อไผกินไผก็ว่าแซ่บอีหลีดูซิว่าค่อยว้าวแม่นบ่อ่านะคะนี่ถิ่นอีสานเลยต่อไปข้อสี่คนสนคนใต้บอกเพื่อนคนอีสานว่าฉันจะสอนให้นายแหลงใต้ก็คือพูดใต้ให้เก่งขึ้นเอาไหม แล้วจะพานายไปหลาดอ่าหรือตลาดนะคะไปกินแกงเหลืองที่เผ็ดแต่ลอยมากนะคะ ทีนี้เด็กๆมาสรุปความรู้เรื่อง ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะอ่ะคนไทยถิ่นเหนือใช้ภาษาถิ่นเหนือและภาษาไทยมาตรฐานนะคะเหมือนกันคนไทยถิ่นอีสานใช้ภาษาถิ่นอีสานและภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ต่อไปคนใต้ ขอโทษค่ะลูกคนไทยถิ่นใต้ใช้ภาษาถิ่นใต้และภาษาไทยมาตรฐานนะคะ อ้าวเด็กๆมีแบบฝึกหัดท้ายบทอีกสิบข้อนะคะเกี่ยวกับเรื่องอ่า เกี่ยวกับเรื่องคำภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นเด็กๆลองทำดูนะคะมีทั้งหมดสิบข้อเหมือนเดิมค่ะ เมื่อทำเสร็จนะคะคุณครูปาใจดีอีกแล้วมีเฉลยให้เด็กๆดูเด็กๆดูซิว่าที่หนูทำไปเมื่อกี้นี้ถูกต้องหรือไม่นะคะลูกเช็คได้เลยนะคะข้อไหนผิดหนูแก้ไขนะคะลูกแก้ให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนเช็คเสร็จแล้วแก้ไขเสร็จแล้ว ส่งในกลุ่มไลน์ส่งงานภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ ภาษา ไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ